จับตาเชนธนาและภรรยาเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชื่อดัง เตรียมรับทราบข้อหาวันที่ 18 พฤศจิกายนตามหมายเรียกครั้งที่ 2 หลังถูกบริษัทดังแจ้งเอาผิดฉ้อโกงเงินค่าผลิตสินค้า 79 ล้านบาท เชนธนาจากกรณีเพจดังโพสต์ข้อความว่าตำรวจกองปราบออกหมายเรียกอดีตนักร้องชื่อดัง เจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาเข้าพบเป็นครั้งที่ 2 เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฉ้อโกงเงิน 90 ล้านบาท หลังทำหนังสือขอเลื่อนกำหนดนัดหมายมาแล้วหลายครั้ง ตามที่มีการนำเสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้ากรณีดังกล่าวเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับที่ไปที่มาของคดีดังกล่าว เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี 2565 หลังบริษัทรับผลิตอาหารเสริมบริษัท ไทยยินตันจำกัดได้ส่งตัวแทนเข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์หรือเชนธนากับภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์อาหารเสริมชื่อดังในข้อหาร่วมกันฉ้อโกง โดยอ้างว่าอดีตนักร้องคนดังกล่าวสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากบริษัทไทยยินตันจำกัด มูลค่ากว่า 79 ล้านบาทแต่เมื่อทางบริษัทส่งสินค้าไปให้ อดีตนักร้องกลับไม่ยอมจ่ายเงินค่าสินค้า อ้างว่าทำผิดสัญญาสินค้าไม่ได้คุณภาพตามที่สั่งหลังรับเรื่องทางพนักงานสอบสวนกิโลกรัม 1 บกป.ได้ตรวจสอบพิจารณาข้อเท็จจริงแล้วเชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นคดีเกี่ยวกับเรื่องคดีแพ่งจึงมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องทางบริษัทดังกล่าวจึงตัดสินใจนำหลักฐานเข้ายื่นฟ้องต่อศาลเอง กระทั่งต่อมาอัยการมีความเห็นให้สั่งฟ้องจึงทำหนังสือมายังพนักงานสอบสวนกองปราบเพื่อให้ออกหมายเรียกมาทำการแจ้งข้อกล่าวหาวันที่ 24 ตุลาคม 2567 แต่พอถึงวันดังกล่าวเชนธนาและภรรยาได้ทำหนังสือขอเลื่อนการเข้าพบออกไปเป็นวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 แต่พอถึงวันดังกล่าวเชนธนาและภรรยาได้ทำหนังสือขอเลื่อนอีกครั้งเป็นวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 แต่พอถึงวันดังกล่าวเชนธนาและภรรยาก็ได้ทำหนังสือแจ้งขอเลื่อนออกไปอีกโดยอ้างเหตุผลเรื่องปัญหาสุขภาพและติดธุระบางอย่าง ทางพนักงานสอบสวนจึงตัดสินใจออกหมายเรียกให้มาเข้าพบเป็นครั้งที่ 2 โดยกำหนดนัดหมายเป็นวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ที่จะถึงนี้ ทั้งนี้หากครบกำหนดหมายเรียกครั้งที่ 2 แล้วเชนธนากับภรรยายังไม่มาเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทางพนักงานสอบสวนอาจมีการพิจารณาดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนต่อไป